ทายมานี่ซองอะไร ทายถูกมีรางวัลให้
คนที่ดูยันจบแคทก็มีรางวัลจะให้เหมือนกัน
ดีค่ะสนใจเล่นเกมด้วยกันไหมคะ
ยังไม่สะดวก
ขอบคุณค่ะ สนใจเล่นเกมด้วยกันไหมคะ
เกมอะไร
ถ้าทายถูกว่าซองเนี้ยคือซองอะไร มีรางวัลให้ค่ะ
ซองซองพระป่า
โอ้ยยังไม่ใช่ นิดเดียวเองยังไม่ใช่ขอบคุณค่ะ ให้เล่นสนใจเล่นเกมด้วยกันไหมคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจเล่นเกมด้วยกันไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีเกมมาให้เล่นสนใจเล่นเกมไหมคะ ถ้าทายว่าซองเนี้ยคือซองอะไร ถ้าทายถูกนะคะ มีรางวัลให้
สองถุง
เอ๊ะ อ้ายทายถูกด้วยโอ้ยสุดยอดเลยทายถูกนะคะ
เออ
คัดมีรางวัลให้
ต้องทำบุญอีก
ไม่
นี่เลยค่ะ
ไม่
อ่ะ นี่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากร่วมทำบุญได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ไปทำที่ถ้ำศิลาอาสน์ค่ะ ของปู่มังกร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ
เอออ่าทำบุญด้วยห้าสิบแล้วนี่นี่ก็จะไปทำบุญเหมือนกัน
โอ้ย โอ้ย อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ร่วมทำบุญด้วยอ่ะ
ได้มา
น่ารักมากเลย
ดีๆจะไปทำบุญ
อันนี้จบได้เลยนะคะ
นี่ อ่ะ
วัดที่
อันนี้ที่วัดโพทะเลเหนือ
อ๋อ
เนี่ยกำลังจะไปเนี่ย
หมู่บ้านหมู่บ้านบางระจันไง
อุ้ย
ที่หมู่บ้าน
อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุอันนี้คือพี่ทำบุญมานะคะ
หรือว่า
อันนี้บุญส่งผลค่ะ
ค่ะ
ส่งผลไวมาก
โอ้
อันนี้ อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ ที่แคทตั้งใจอยากจะให้พี่ด้วยนะคะ ที่พี่ร่วมทำบุญ อนุโมทนาสาธุจริง ๆ ค่ะพี่
เออไป
อันนี้หนูให้พี่ อันนี้ส่วนตัวนะคะ
โอ้โหขอให้
ขอบคุณค่ะให้เจริญเจริญทำอะไรก็ขอให้
ขอให้จำเริญจำเริญ
สาธุ
รุ่งเรืองนะคะ
สาธุค่ะ และอีกอย่างหนึ่งพี่จะไปทำบุญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นขอร่วมบุญด้วยละกันเออ
โอเค
สนับสนุนให้คนร่วมกันทำบุญ
อ๋อ
ใช่ อยากจะประชาสัมพันธ์ต่อด้วย
จะจะ
อันนี้หนูร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
อ่า
อนุโมทนา
ค่ะ
ขอบคุณมากขอให้บุญ
สาธุ
ขอให้เจริญเจริญนะคะ
กุศล ดล
ค่ะ
ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
บันดาลให้ ให้ครอบครัว ครอบครัว ทุกๆคนของของน้องอ่ะจงอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
โอ้ สาธุค่ะอนุโมทนาสาธุด้วย
อย่าเจ็บ
เพราะว่าหนู
จ้ะ
อ่าอ่า
อ่ะเป็นคนทำบุญเหมือนกัน
สาธุ
ชอบทำบุญ
จ้ะ
อ่าอ่า
อันนี้ก็อยากจะให้ร่วมอนุโมทนา
อันนี้ก็จะไปทำบุญให้หมดเลย
อืม
<laughs> ไปร่วมโรงทานด้วยกันด้วยเนี่ยเนี่ยจะไปทำโรงทานด้วย
ทำลงทานด้วยนะ
นะ เปอร์เซ็นต์
โอเคขอบคุณมากๆเลย
ตั้งจี พี เอสเลยค่ะค่ะ
อ่าอ่า
ขอบคุณนะคะ
อืม
อนุโมทนาสาธุค่ะ
จะบอกว่าได้ชวนคนแปลกหน้าทำบุญ
แถมยังได้รู้จักและได้มิตรภาพใหม่ๆ
นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์ถึงได้มาเจอกัน
แคทมีรางวัลให้กับคนที่ติดตามพิมพ์สองสาม
ตามเลย